ทีนี้เรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนิดนึงนะครับผมว่า ลูกค้ามาจากไหนแล้วก็ ทำอาชีพอะไรนะครับผมแล้วก็จัดไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างนะครับผมลูกค้าชื่ออะไรนะครับผม
ณัฐวุฒิครับ
ณัฐวุฒิคุณณัฐวุฒิเนาะ
ชื่อคุณณัฐวุฒินะครับผมตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่นะครับ
ขับรถครับผม
เป็นพนักงานขับรถนะครับผมแล้วก็ รายได้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ
20,000กลางๆครับ
20,000กลางๆนะครับผมเป็นไงบ้างครับจัดไฟแนนซ์
โอ้ประทับใจมากไวมาก
ประทับใจนะครับผมไวมากใช้เวลาจัดไฟแนนซ์กี่วันนะครับ
เซ็นเมื่อวานวันนี้ผ่านเรียบร้อยแล้ว
เซ็นเมื่อวานนี้
เซ็นวันนี้ผ่านนะครับผมนี่ลูกค้าจะเดินทาง
กลับสุราษฎร์เลยครับ
กลับสุราษฎร์เลยนะครับผมก็มาเมื่อวานนี้ครับผมแล้วก็มาเซ็นไฟแนนซ์วันเดียวผ่านก็วันนี้รับรถกลับบ้านเลยนะครับผมกับโปรโมชั่นนี้
โปรโมชั่น ช่วยยืนยันหน่อย ดาว 20% ผ่าน
ดาว 20% ก็เป็นฟรีดาวน์นะครับผมตัวนี้โอเคนะครับผม
ครับผม
ก็ได้รถจริงนะผมแล้วก็ไวมากเลยนะผมตัวนี้ก็เดี๋ยวลองไปดูอธิบายการใช้งานตัวรถให้กับลูกค้าก่อนนะครับผม
เชิญลูกค้าขึ้นรถเลย
โอเคครับผม
กุญแจรีโมทลูกค้ามาไม่เอ่ยมีกุญแจรีโมทหนึ่งดอก
โอเค
อ่ะ
เปลี่ยนก็ได้นะเอากุญแจรีโมท ได้ลูกค้า โอเคตัวปรับเบาะจะอยู่ด้านใต้นะครับผมตัวปรับเบาะเลื่อนไปด้านใต้นะครับนี่แล้วก็ตัวนี้ก็ปรับระดับเอน เอาลูกเชิญลูกค้านั่งเลยนะครับ โอเค เวลาสตาร์ทเหยียบคลัตช์นะครับผมทุกครั้งนะครับผมโอเค โอเคนะผม ทีนี้เราจะเริ่มตั้งแต่ด้านฝั่งนี้เลยแล้วกันนะครับด้านฝั่งขวามือลูกค้าก่อนนะผม ก็ตัวแรกก็จะเป็นตัว เปิดไฟหน้าแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับผมตัวนี้ ไฟเลี้ยว เหมือนเดิมนะครับปกติตรงนี้ ขึ้นลงซ้ายขวานะครับผมปกติแล้วก็เปิดไฟหน้าจะอยู่ตรงนี้นะครับหมุน
ครับผม ครับผม
นะครับ
ครับผม
หมุนหนึ่งทีก็เป็นไฟหรี่สองทีก็เป็นไฟหน้านะครับ แล้วก็ตัวปุ่มสองข้างนี้ก็คือตัวปรับแสง หน้าจอนะครับ หน้าจอการใช้งานนะครับผมตัวนี้ มันสามารถลดแสงได้เผื่อว่าเวลาลูกค้าขับกลางคืนแสงแยงตานะครับก็เนี่ยกดไปแล้วมันก็จะ ไฟมันจะวิ่งไปพอสุดมันก็จะทำงานตามนี้ถ้าเกิดว่าเวลาจะเร่งเราก็กดได้นะครับตัวนี้
ครับผม
แล้ว กระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับซ้ายขวา
ครับผม
ปกตินะครับ แต่ว่าเวลาพับต้องใช้มือดันเข้ามานะครับผมตัวนี้โอเคนะ
ครับผม
แล้วก็พวงมาลัยปุ่มการใช้งานนะครับผมปุ่ม ฝั่ง ขวามือก็จะเป็นปุ่มการใช้งานหน้าจอหลักตัวนี้นะครับผมตรงหน้าปัดเป็นไม้นะครับ
ครับ ครับผม
ก็หน้าจอหลักนะครับผมจะอยู่ในรูปแบบแบบนี้นะผมมันจะมีทุกเมนูอยู่ในอันเดียวกันก็คือจะมี ตัว วัดระยะทางวัดเวลาแล้วก็น้ำมันในถังแล้วก็อัตราเฉลี่ยของน้ำมันนะครับผมตัวนี้
ครับผม
มันจะอยู่รวมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะแยกเราก็กดขึ้นหรือลงก็ได้หนึ่งครั้งมันก็จะเป็นแยกออกมาเป็นอัตราการเฉลี่ย อันนี้จะไม่คงที่จะอยู่ที่ความเร็วของรถนะครับผมตัวนี้ต่อ100กิโลนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นทิปสมมุติว่าเราอยากจะจับเวลาจากที่นี่ไปอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าได้แล้วเรากดโอเคค้างเพื่อจะรีเซ็ต
ครับผม
มันก็จะเป็นศูนย์ตั้งใหม่ให้นะครับผมแล้วเราก็กดไปอีกก็เหมือนกันเป็นจับระยะทางอันนี้จะเป็นจับระยะทางจากที่หนึ่งก็กดโอเคค้างเหมือนกัน ก็จะเป็นศูนย์นะครับ
ครับผม
แล้วก็อันนี้เป็นน้ำมันในถังนะครับผมตอนนี้เรา ยังไม่ได้เติมให้เพราะให้บัตรลูกค้าไปแล้วนะครับผมบัตรเติมน้ำมันเดี๋ยวลูกค้าไปเติมนะครับอันนี้ก็เป็นไมค์ดิจิตอลกับตัวนี้เหมือนกันนะครับผมเราจะเลือกตัวนี้แต่ถ้าปกติก็อยู่หน้ารวมหน้าหลักแบบนี้นะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
โอเคตัวนี้ก็จะมีเกน้ำมันบอกเก ทุกอย่างอยู่ที่หน้าปัดนะครับผมเกน้ำมันเก วัดความเร็วแล้วก็ตัวความร้อนนะครับผมแล้วก็วัดรอบเครื่องนะครับตัวนี้ ส่วนปุ่มการใช้งานฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นปุ่มหน้าจอวิทยุนะครับผมตัวนี้
ครับผม
โอเคก็จะมีตั้งแต่เร่งเสียงเนาะตัวนี้
ครับผม
เร่งเสียงเบาเสียงนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็มันจะเลื่อนคลื่นได้ตัวนี้ แต่ว่าเราต้องล็อกคลื่นไว้กับวิทยุนะผมแล้วมันก็จะสามารถเลื่อนได้ที่เราล็อกไว้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับผม
ก็จะเปลี่ยนได้ แล้วก็ตัวนี้เวลาเรานั่นเสร็จปุ๊บเราก็สามารถกด ไปหน้าเมนูหลักของหน้าจอวิทยุได้นะแล้วก็เป็นตั้งค่า
ครับผม ครับผม
นี่เป็นตั้งค่านะครับตัวนี้
ครับผม
แล้วก็เป็นหน้าจอหลัก โอเคนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวไปขออธิบายวิทยุต่อเนาะ
ปลดล็อก เติมน้ำมันลูกค้าปลดล็อกที่ข้างๆประตูนู้นเลยค่ะนู่นประตูที่มันเป็นล็อกกับปลดล็อก
เนี่ยเหรอ
ใช่
เปิดกันเนี่ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับปลดล็อก
ฝาถังน้ำมันตรงนั้นเลย
ใช่ครับปลดล็อกรถหรือว่าเปิดฝาถังก็จะกดที่ประตูได้เลยนะครับทั้งสองฝั่ง
กดตรงนั้นเลย
ว่าแล้วทำไมหาไม่เจอในคู่มือ
<laughs> ใช่ครับมาในส่วนของตัววิทยุนะครับ ตัววิทยุเครื่องเสียงอันนี้เป็นจอ Android แบบระบบสัมผัสนะผม
ครับผม
เป็นเวอร์ชัน 2.5 นะครับผมตัวนี้โอเคก็มันจะมีตัวเครื่องเสียง
ครับผม
นะครับผมแล้วก็โทรศัพท์โอเค แล้วก็แอปเนาะในโทรศัพท์แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นการตั้งค่าเหมือนกันอันตั้งค่าก็จะปกติอันนี้เขาตั้งค่าให้เราแล้ว จากโชว์รูมตั้งให้แล้วนะครับเป็นภาษาไทยเปลี่ยนเมนูแล้ว แล้วก็ ถ้าลูกค้าใช้ iPhone นะครับสามารถเสียบสาย USB ต่อตรงนี้นะครับผมแล้วก็มันจะ ขึ้นตัวนี้เลย Apple CarPlay มันจะขึ้นที่หน้าจอเลยเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ส่วนการถ้าเกิดเป็น Android ถ้าเรายังไม่มีแอป Android Auto มันก็ต้องเชื่อมต่อบลูทูธ เวลาเราเชื่อมต่อบลูทูธลูกค้าจะเชื่อมเลยไหมครับหรือว่าจะไปเชื่อมเองเชื่อมเลยก็ได้นะครับ
เชื่อมเลยก็ได้ครับ
ลูกค้าเปิดบลูทูธนะครับผม เปิดแล้วใช่ไหมครับ
เปิดแล้วครับ
โปรดค้นหา Ford Ranger บนอุปกรณ์ของคุณและให้เลือก Ford Ranger เมื่อพบ
เจอไหม
เจอแล้วครับ
กดเลย
โอเคครับผม
โปรดเลือกหนึ่งในอุปกรณ์ที่สำ
นี่ใช่ไหมครับ Oppo นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคนะ
โปรดยืนยันการจับคู่เพื่อความปลอดภัยของคุณ โปรดสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงของสภาพ
เรียบร้อยครับ
โอเค
ถนนเสมอในขณะที่รถเคลื่อนที่
ครับผมตัวนี้ ถ้าเวลาลูกค้าเชื่อมต่อนะครับแนะนำว่าให้ลูกค้าเปิดระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับผมเผื่อว่าเวลารถลูกค้าเกิดอุบัติเหตุนะครับผม แอร์แบ็กแตกหรือว่าสาย ตัดน้ำมันน้ำมันรั่วอย่างเงี้ยเครื่องดับนะครับผมแล้วก็ไม่มีการติดต่อขอความช่วยเหลือภายใน10วินะครับผม ทางตัว ระบบสั่งการของตัวAndroid อันนี้ก็จะช่วยโทรฉุกเฉินให้เราไปที่เบอร์1669ของศูนย์นเรนทรนะครับผมแล้วก็ส่งตำแหน่งให้เราเพื่อขอความช่วยเหลือถ้าหากว่าเราไม่มีการติดต่อภายใน10วินาทีนะครับผม
ครับผม
ตัวนี้แต่ว่าเงื่อนไขโทรศัพท์ลูกค้าจะต้องเป็น รายเดือนก็จะต้อง ไม่โดนตัดก็คือโทรเข้าโทรออกได้แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเติมเงินก็ต้องมีเงินในโทรศัพท์
ครับผม
โอเคนะครับผมตัวนี้ โอเคอันนี้เราก็จะเปิดไว้เสร็จสิ้นนะครับพอเปิดไว้ปุ๊บตัว เกี่ยวกับในโทรศัพท์เรารายการทั้งหมดจะอยู่ในนี้ได้เลยเราสามารถกดดูในนี้ได้อ่านข้อความได้หมดเลยนะครับผมตัวนี้
เหมือนเป็นแท็บเล็ตหนึ่งเครื่องที่เราบลูทูธเข้าไป
ใช่ครับผม ตัวนี้พอเราเชื่อมต่อไว้เนี่ยมันเชื่อมต่อไว้อัตโนมัติพอเวลาเรา ลงรถไปมันก็จะตัดออกแล้วมาครั้งหน้ามันก็จะเชื่อมต่อให้เราเลยถ้าเราเปิดปุ๊บมันก็เชื่อมต่อให้เราเลยมันจะจำไว้นะครับตัวนี้
ครับผม
โอเคถ้าเกิดเวลาใช้งานแล้วกลับมาที่ตัวเครื่องเสียงนะครับปุ๊บแล้วเรากดเข้าไปตรงแหล่งสื่อ ตัวนี้นะครับแล้วก็มาเลือก
ครับผม
ตัวนี้ ตัวนี้ก็ลูกค้าสามารถเปิดเพลงหรือเปิดลองดูก่อนได้ครับ
มันเปิดเพลงไหม เปิดยัง
ในโทรศัพท์
เสียง มายังกำลังมา อืม
มันยังไม่มามันกำลังมา
ครับ
โอเคนะครับผมอันนี้ก็สามารถโทรเข้าโทรออกได้แล้วก็ถ้าเวลาเราโทรเข้าโทรออกสามารถรับสายตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเราเชื่อมต่อบลูทูธไว้รับสายวางสายได้แล้วก็ สามารถ พูดกดพูดตรงนี้ได้หรือว่าตัดเสียงได้ตรงนี้นะผมมันจะมีไมค์อยู่ตรงด้านบนเหนือศีรษะลูกค้านะครับตัวนี้
ครับผม
ต่อมาตัวปุ่มตรงนี้ก็คือปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับผมตัวนี้
ครับผม
แล้วก็ต่อมาที่ตัว แอร์ ตัวแอร์นะครับผมก็ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับผมถ้าแอร์ทำงานปกติจะติดอยู่4ปุ่มนะครับผมนี้ตัวนี้ก็คือ ตัวระดับอากาศนะครับผมที่จะลูกค้าจะใช้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวอากาศหมุนเวียนในรถนะครับผมไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามาแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวความเย็น
ครับผม
AC นะครับผมตัวนี้
ครับผม
ส่วนตัวนี้ก็เป็นพัดลม ปกตินะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำยาความเย็น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของ Ford นะครับผมจะดีเพราะว่า Ford จะมีระบบตัวนี้แอร์ระบบอัตโนมัติเผื่อว่าลูกค้าไปจอดรถตากแดดร้อนๆนะครับผมขึ้นมารถร้อนนะครับผมเราต้องการเร่งแอร์เราไม่ต้องไปปรับตัวพัดลมตรงนี้เรา หมุนที่ตัวนี้นะครับ ไปให้สุดตัวนี้จะขึ้นเป็น auto นะครับผมเสร็จปุ๊บพอเราได้ความเย็นที่ต้องการนะครับผมเราหมุนตัวนี้กลับมาที่เดิม ตัวนี้จะตัดให้เรา เป็นเหมือนตอนแรกนะครับผมตัวนี้ก็จะช่วยลูกค้าไม่ต้องไปหมุน2อันทีเดียว
ครับผม
ตัวนี้นะครับผมแล้วก็สามารถ เร่งเสียงด้วยตัวนี้แมนนวลได้เหมือนเดิมปกติแล้วก็เปลี่ยนคลื่นวิทยุก็ตรงนี้ได้ปกตินะครับผมตัวนี้
ครับผม
โอเค ตัวนี้ ลูกค้าเคยขับฟอร์ดมาก่อนไหมครับ
เคยครับ
เคยเนาะตัวนี้เกียร์จะเป็นเกียร์6 speed นะครับผมเกียร์1 2 3 4 5 6เข้าปกตินะครับผมส่วนเกียร์ถอยเราต้องใช้นิ้วนะครับผมสอดเข้าไปตรงนี้นะครับผมแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็เข้าเหมือนเกียร์1ปกติเนาะ
ครับผม
โอเคแล้วก็ตัวนี้เป็นไฟ นะครับผม
ครับผม
โอเคตัวนี้ประตูเปิดอยู่เนาะ
กล่องใส่แว่น
โอเคแล้วก็ตัวนี้
ครับผม
ครับ เรียบร้อย โอเคลูกค้ามี ตรงไหนอยากจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีเนาะโอเคครับผม ได้
แล้วอย่างนี้มันถ้าสมมติมันมีเด็กอะมันป้องกันได้ไหม
ได้ครับถ้าเรามีเด็กเขาจะมีล็อกเด็กให้ ตรงนี้นะครับผมเราไขล็อกเด็ก
อืมการเปิด
ทีนี้มันก็จะเปิดได้แต่ข้างนอกอย่างเดียวข้างในจะเปิดไม่ได้
ครับผม
ถ้ามีเด็กนะครับแล้วก็กุญแจรีโมทนะครับผมเป็นกุญแจรีโมทแบบ immobilizer ก็คือ ตัวนี้ไม่สามารถออกไปแกะได้เพราะว่ามันจะมีชิปนะฮะแล้วก็มีโค้ดของมัน ก็คือถ้าเวลากุญแจ หายไม่ต้องกลัวว่าใคร ฮะ อ๋อเดี๋ยวไปดูตรงนั้น
ตีกัน ตีกัน
โอเค ก็การใช้งานนะครับผมก็กดล็อกนะครับผม1ครั้ง1ครั้งมันก็จะไม่มีเสียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเวลาเราสงสัยเอ๊ะเราเดินไปประมาณ 20-30 เมตรเอ๊ะแล้วเราล็อกรถหรือยังเรากด2ครั้ง ตัวนี้มันจะมีเสียง
นี่คือตอบสนอง
ใช่ครับมันจะตอบสนองเราแล้วก็เวลาเปิดประตู เรากด1ครั้งมันจะสามารถเปิดได้แค่ฝั่งคนขับบานเดียวฝั่งนู้นจะเปิดไม่ได้ เพราะว่าเวลาเขา safety มาเผื่อว่าเวลาเรามาคนเดียว
อืม
อ่าฮะ
กันคนขึ้น
ใช่ครับการคนขึ้นฝั่งนู้นเผื่อมีโจรมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเรามา 2-3 คนแล้วกด2ครั้ง มันก็จะปลดล็อกให้ทั้ง2บานนะครับผมโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวดูตรงเครื่องยนต์เนาะ
ครับผม
ตัวนี้ ของ Ford เราก็จะดีอย่างหนึ่งก็คือเป็นโช้คฝากระโปรงนะครับไม่ต้องหนักแรงเนาะ
โชค
แล้วก็ เครื่องยนต์เป็น 2.2 ลิตรนะครับผมแล้วก็ 160 แรงม้าเนาะ
ครับผม
โอเคตัวนี้นะครับผม ระบบระบายความร้อนนะผมเป็นหม้อน้ำแต่ว่าของ Ford จะไม่มีฝาหม้อน้ำมานะครับผม แต่ว่าลูกค้าจะถามว่าอ้าวแล้วเราเวลาจะดูยังไงสังเกตตรงนี้นะครับผมตรงหม้อพักน้ำตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดว่า ระดับน้ำมันยุบมันจะมีขีด อยู่นะครับผมถ้าต่ำกว่าระดับ นี้ก็คือต้องเข้าศูนย์ หรือว่าเติมนะครับตัวนี้ แล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบตแห้งนะครับผมตัวนี้ นี่ตัวนี้สามารถดูได้แบตเตอรี่รับประกัน1ปีนะครับผมก็ถ้า เวลาเราขับไปประมาณสัก10เดือน หรือ11เดือนนะครับผมยังไม่ถึง1ปีแล้วเรารู้สึกว่าอุ้ยสตาร์ทไม่ค่อยติดแบตมันเริ่มไม่ค่อยดีหรือเปล่าเราสามารถเข้าไปเคลมที่ศูนย์ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ตัวนี้
ครับผม
แล้วก็มันลุยน้ำได้นะครับผมประมาณ80เซนประมาณขนาดนี้ตัวนี้เพราะว่า
อืม
อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างมันอยู่สูง ตัวนี้ โอเคครับผม เรียบร้อยเวลาปิดนะครับปิดมันก็กระแทกออกแรงนิดนึงเนาะเพราะว่ามันเป็นโช้ค เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่กระแทกมันก็จะไม่ค่อยลงนะครับ นิดนึงนะครับ
ครับผม
กุญแจเรียบร้อยนะครับ